การดูแลสุขภาพเพื่อสุขภาพที่ดีของสาวใหญ่วัย 50 บวกนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ การดูแลสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อสุขภาพที่ดีของสาวใหญ่วัย 50 บวกๆนะคะ ก่อนอื่นเราต้องยอมรับก่อนนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเป็นไปตามธรรมชาติและอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ สาววัย 50 บวกๆนะคะ จะมีปัญหาหลักๆด้วยกันนะคะ คือนะคะ 1 ผมหงอกริ้วรอยนะคะ เวลาส่องกระจกเห็นผมหงอกจะหมั่นเคี้ยว จะรังเกียจใช่ไหมคะ อยากจะดึงอยากจะถอน เพราะว่าผมหงอกเป็นอะไรที่ประจานความแก่ของเรานะคะ การแก้ข้อนี้ไม่ยากนะคะ ทุกวันนี้เขามีแชมพูปิดผมขาวนะคะ อยู่ตามเซเว่นนะคะ ซื้อมาใช้เดือนละ1ครั้งนะคะ ก็เพียงพอสำหรับการปิดผมหงอกผมขาวนะคะ ข้อ2นะคะ อ่อนเพลียนะคะ หนักแข้งหนักขานะคะ ข้อนี้เกิดจากการไม่ออกกำลังกายนะคะ ขี้เกียจนะคะ กินแล้วนอนเนาะ ยิ่งนอนยิ่งเปลี้ยนะคะ แนะนำให้สาวใหญ่ออกกำลังกายวันละ 30 นาทีทุกวันนะคะ การออกกำลังกายทุกวันนี้ไม่ยากนะคะ มันมีสื่อนะคะ เราจิ้มเข้าไปดูตามช่อง YouTube นะคะ เราชอบอันไหนให้เราโหลดมาเก็บไว้ในโทรศัพท์เนี่ยของเรานะคะ แล้วเราก็เปิดออกกำลังกายเต้นตามเขาได้เลยนะคะ วันละ 30 นาทีนะคะ มันจะทำให้เราเบาเนื้อเบาตัวคล่องตัวกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะ เวลาทำกิจกรรมกับแฟนเราก็จะไม่เหนื่อยง่ายนะคะ ข้อ3นะคะ นอนยากหลับยากใช่ไหมคะ เนาะ แนะนำนะคะ ให้นอนเวลาเดิมทุกวันนะคะ นอนก่อน4 ทุ่มตื่นตี 5ก็เพียงพอนะคะ ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ชงกาแฟดื่มแล้วก็ตักคอลลาเจนเสริมสัก1ช้อนนะคะ เพื่อให้คอลลาเจนตัวนี้นะคะ ไปดูแลกระดูกนะคะ ดูแลเส้นผมดูแลผิวพรรณให้เรานะคะ ข้อ4นะคะ อย่าใช้ชีวิตบนความเคร่งเครียดนะคะ รู้จักปรง รู้จักปล่อยวาง แล้วก็อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะ เรื่องชาวบ้านปล่อยให้เขาจัดการกันเองนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาเราเครียดเนี่ย เราจะไม่มีอารมณ์ที่จะทำการบ้านกับแฟนถูกไหมคะ เวลาแฟนมาสะกิดนะคะ ทำการบ้านกันหน่อยนะคะ เราก็จะหงุดหงิดนะ อารมณ์ไม่ดีใส่เขาถูกไหมคะ ปัญหาหลักๆของสาวใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากคุณรู้จักดูแลสุขภาพ ร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เรื่องเซ็กก็ยังคงอยู่กับคุณนะคะ จนถึงอายุ 70-80 นะคะ เรื่องเซ็กมันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ แต่มันจำเป็นในการที่จะครองรักครองเรือนนะคะ หากเรารู้จักปฏิบัติเอาใจสามีด้วยการเสิร์ฟเซ็กที่ดีนะคะ เชื่อว่านะคะ สามีจะทั้งรักทั้งหลงนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ไปเป็นเพื่อนพูดคุยนะคะ หรือ สอบถามเพิ่มเติมกันได้ ไว้เราเจอกันนะคะ คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ